สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาทำโรตีมะม่วงกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาผสมแป้งก่อนนะคะ จะมีไข่ไก่1ฟองนะคะ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดสัก 4.5 ml นะคะ หรือว่า 1 ถ้วยเป๊กนั่นเอง แล้วก็จะมีเกลือป่นปลายช้อนชานะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราทำนิดเดียวนะคะ แล้วก็นำมาตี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 นะคะ คนให้ส่วนผสมหรือว่าน้ำตาลและเกลือละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไป แป้งก็ประมาณสัก 4 ช้อนโต๊ะนะคะ 4 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ทำไม่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ เนยก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ไม่ถึง 1 ช้อนชา เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะได้กี่แผ่น ติดเตาเลยค่ะ ไฟกลางก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยลดไฟลง แล้วก็เนยทาให้ทั่วบริเวณกระทะเลยค่ะ เมื่อกระทะร้อนเนยมันก็จะละลายไปเองนะคะ ใช้ไม้พายนะคะ เกลี่ยเกลี่ยหรือใครจะใช้แปรงก็ได้นะคะ อันนี้มันโดนไม้พายแล้วก็เลยไม่อยากใช้แปรง จากนั้นเราก็ค่อยๆเทแป้งลงไปค่ะ ได้สัก2แผ่น ลดไฟลง ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ เริ่มเซตตัวนะคะ เริ่มเซตตัวก็กลับด้าน แป้งเหลืองน่าทานมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะกลมหรือเปล่า เอาแค่นี้ก็พอนะคะ จากนั้นเราก็สไลด์มะม่วงสุกลงไปนะคะ แล้วก็โรยแครกเกอร์ลงไปนิดนึง หรือไม่ก็เป็นคุกกี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความนัวแล้วก็เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็จะได้เคี้ยวกรุบๆ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ หอมหอมหอม รอให้มะม่วงสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้มะม่วง น้ำดอกไม้หรือว่ามะม่วงเขียวเสวยก็ได้นะคะ เพราะว่า จะมีรสชาติที่หวานนะคะ ก็เร่งไฟกลาง เริ่มมีความหอมโชยมาค่ะทุกคน เราก็พลิกดู ข้างล่างก็เริ่มสุก แล้วก็ตลบขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ทำอีกแผ่นหนึ่งค่ะทุกคน เอาไว้ทานกับกาแฟนะคะ ร้อนๆ กาแฟนี้ขอแนะนำเป็นกาแฟดำนะคะ เพราะว่าขนมเราก็มีความหวานอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นกาแฟสำเร็จรูปจะไม่อร่อยนะคะ ใช้กาแฟดำดีกว่านะคะ ลดปริมาณความหวานด้วยค่ะ แล้วก็เกลี่ย นะคะ ทิ้งไว้สักครู่ มีแป้งติดบ้านไว้นะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็ทำเองทานกับกาแฟ แป้งถุงหนึ่งก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ดิฉันใช้ตราดาวก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ 28 บาท เอามาทำได้ตั้งหลายครั้งค่ะ พอเริ่มเซ็ตตัวเราก็ จริงๆไม่ต้องพับก็ได้นะคะ แต่ว่าดูมันจะพลิกด้านยากกับด้านยากนะคะ เอาอีกหน่อย อันนี้จะยากแท้ <coughs> สไลด์มะม่วงใส่ลงไปเลยค่ะ อร่อยไม่แพ้ข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ใครจะราดด้วยช็อกโกแลตก็ได้นะคะ จะมีมะม่วงสุกอีกซีกหนึ่งก็แนบไว้ข้างๆเผื่อใครอยากทานนะคะ แต่ว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ พอแล้ว หรือว่าจะโรยงาโรยลูกเกดก็ได้นะคะ ใกล้สุกแล้ววันนี้เดี๋ยวขอไปทานโรตีมะม่วงกับกาแฟดำก่อนนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ